ว่าง่ายๆที่ดินแปลงนี้เหมือนเป็นไข่แดงเลยอะถ้าเกิดว่าหันหน้าเข้าแปลงนะฝั่งขวาเนี่ยเป็นบ้านจัดสรรหมู่บ้านเสรณีฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นชุมชน สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีก็วันนี้มีที่ดินอีกสองแปลงเนาะสองแปลงติดกันเลยทุกคนที่อยากนำเสนอลองชมดูก่อนนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เป็นยังไงเนาะแต่ว่าเท่าที่ผมเดินเดินอยู่ตรงแถวตรงหน้าแปลงเนาะก็ที่ดินทำเลดีพอสมควรเลยแหละแล้วก็รูปแปลงก็สวยแหละก่อนที่จะดูคลิปนี้ทุกคนอยากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราที่ดินแปลงนี้มีจุดเด่นแล้วก็รูปแปลงเป็นยังไงบริบทรอบข้างเนี่ยเป็นยังไงก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยวันนี้ผมจะพาทุกคนลองเดินดูก่อนเผื่อว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกถ้าเกิดว่าหลายๆคนกำลังมองหาที่ดินสำหรับทำโครงการจะทำโกดังทำโรงงานหรือว่าซื้อเก็งกำไรนะผมว่าที่ดินแปลงนี้ไม่ควรพลาดที่ดินแปลงนี้ทุกคนมันมีทั้งหมดก็คือสองแปลงอยู่ติดกันคือสามารถแบ่งซื้อได้นะ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับทุกคนก็คือห้าไร่สามงานสี่สิบเก้าตารางวาอันนี้ก็คือทั้งแปลงเลยนะแต่ว่าตรงนี้มันมีทั้งหมดก็คือแบ่งเป็นสองล็อกแบ่งซื้อทีละล็อกก็ได้โดยหนึ่งล็อกเนี่ยนะครับหนึ่งแปลงเนี่ยนะครับก็คือจะแบ่งเป็นสองไร่สามงาน เจ็ดสิบสี่จุดห้า ตารางวาเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมขอแบ่งแบ่งให้ดูก่อนดีกว่าเนาะว่าหนึ่งแปลงย่อยเนี่ยนะครับสองไร่สามงาน เจ็ดสิบสี่จุดห้า ตารางวาเนี่ยหน้ากว้างมันเท่าไหร่นะครับก็คือหน้ากว้างทั้งหมดก็คือสี่สิบสามเมตรแล้วก็ลึกเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองเมตรทุกคนสี่สิบสามเมตรเนี่ย มันก็จะเริ่มจากตรงนี้แหละ นะอันนี้ผมใช้คำว่าคร่าวๆนะครับก็คือสี่สิบสามเมตรเนี่ยเริ่มจากตรงนี้จริงๆเนี่ยหมุดมันก็จะอยู่แนวๆนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะทุกคนแล้วก็จะมีคลองเนาะ จะมีคลองอยู่ตรงด้านหน้าแปลงจริงๆที่ดินแปลงของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับหมู่บ้านเสรณีทุกคน เนี่ยเดี๋ยวยังไงผมจะพาเดินไปดูข้างๆแล้วกันเนาะสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ดินไว้ทำโครงการบ้านจัดสรรนะที่ดินแปลงเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแปลงนะที่ผมอยากนำเสนอเพราะว่าทำเลมันดีมากทุกคนตอนนี้ณตอนนี้ก็คือว่าที่ดินแปลงเนี่ยก็ทำการเกษตรอยู่กำลังปลูกข้าวข้าวเขียวเลยแหละเดี๋ยวพาเดินดูด้านหน้าก่อนดีกว่าเนาะว่าสี่สิบสามเมตรเนี่ยทุกคนมันถึงตรงไหนเมื่อกี้ผมพาดูแล้วเนาะจุดเริ่มต้นว่าสี่สิบสามเมตรที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเริ่มเริ่มจากตรงนั้นแหละนะครับเดี๋ยวพาไปดูหมุดอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับว่าหมดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนาะของเราเนี่ยจะมีถนนตรงนี้นะครับผ่านเนี่ยผมว่าถนนตรงนี้เท่าที่ผมมองดูเนี่ยผมว่าน่าจะมีประมาณสักห้าเมตรนะประมาณนะคือว่าง่ายก็คือรถสามารถวิ่งสวนกันได้อะแล้วตอนนี้ให้ดูคลองก่อนนี่คลองด้านหน้า อ่าคลองก็ไม่ใช่คลองน้ำเน่านะทุกคนนะอ่าตรงนี้เลยนะ สี่สิบสามเมตรเนี่ยมันถึงตรงนี้ทุกคน ตรงนี้ อ่า หมุดก็อยู่ตรงนี้นะสี่สิบสามเมตรแต่ว่าแนวลึกเนี่ยนะมันก็จะชนประมาณแนวกำแพงแหละก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งก่อนนะครับอยู่ติดกันเนี่ยก็คือหน้ากว้างเท่ากันก็คือสี่สิบสามเมตรสี่สิบสามเมตรก็คือเริ่มจากตรงนี้แหละมันเป็นแปลงติดกันอ่ะทุกคนเริ่มจากหมุดตรงนี้เลยนะแนวลึกก็หนึ่งร้อยสิบสองเมตรบริบทก็จะคล้ายๆกันนะเพราะว่าแถวเนี้ยเป็นหมู่บ้านจัดสรรซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมี เป็นเป็นเขตชุมชนอ่ะว่าง่ายเพื่อนบ้านก็มีเยอะเลยแหละฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านแล้วก็ใกล้เคียงนะครับก็มีเพื่อนบ้านเลยจากวัดลาดประดุกมาก็ไม่ไกล อ่าเนี่ยสี่สิบสามเมตร ของอีกแปลงหนึ่งที่ติดกัน นี่ หมุดจะอยู่ตรงนี้ สี่สิบสามเมตรก็แปลงเนี้ยมันจะอยู่ใกล้กับหมู่บ้านเสรณีเนี่ยให้ดู หมู่บ้านเสรณีไอ้แปลงเนี้ยไม่ใช่ของเรานะเราไม่ได้ขายแปลงนี้แต่ว่าเราขายอีกแปลงหนึ่งอีกล็อกหนึ่งที่แบบว่าเถิดมาอีกล็อกหนึ่งอ่ะ ไอ้แปลงที่ติดรั้วหมู่บ้านเสรณีอันนั้นไม่ใช่ของเราเราไม่ได้ขายเนาะอันนี้ให้ดูข้างในเขียวชอุ่มเลยทุกคนอ่าถ้าเกิดว่าจะซื้อแล้วทำการเกษตรก็คือสามารถทำได้เลยที่ดินแปลงเนี้ย สามารถทำอะไรได้บ้างเท่าที่ผมมองดูนะถ้าทำบ้านจัดสรรเนี่ยผมว่าเหมาะเพราะว่ามันอยู่ติดกับหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ซื้อเก็งกำไรทำการเกษตรแบบนี้ทุกคนแบบนี้ก็สามารถทำได้ทำการเกษตรเนี่ยก็คือแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่าตรงนี้ก็คือเขาปลูกข้าวอยู่แล้วครับทำการเกษตรอยู่แล้ว เมื่อกี้ผมพาทุกคนเดินดูด้านหน้าแล้วเนาะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูแนวลึกก่อนดีกว่านะครับว่าลึกเนี่ยมันลึกประมาณไหนเนาะเริ่มจากตรงไหนไปถึงตรงไหนอะไรเงี้ยทุกคนก็เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจเนาะว่าจะเป็นเจ้าของดีไหมอะไรเงี้ยครับก็เริ่มจากตรงนี้แหละ ที่ผมบอกอ่าหนึ่งร้อยสิบสองเมตรก็ลึกอยู่นะข้างเคียงเนี่ยก็ยังเป็นที่ดินเปล่าอยู่แล้วก็อันนี้ให้ดูทั้งทั้งแปลงก่อนดีกว่าเนาะทั้งแปลงนี้มันก็จะสวยงามเลยนะทุกคนสวยงามเลยแหละนะแต่ตรงนี้คือพาเดินดูแนวลึกก่อนดีกว่าเนาะว่าแนวลึกจริงๆเนี่ยมันถึงไหนหนึ่งร้อยสิบสองเมตรเนี่ยเลยไปอีกหน่อยนึงเนี่ยก็จะเป็นวัดภูนพิมลราชอ่ะทุกคนก็อยู่ไม่ไกลจากแปลงของเราแถวๆนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกแหละว่าก็จะมีอ่าเพื่อนบ้านข้างเคียงอยู่แล้วตรงนี้เป็นเพื่อนบ้าน ว่าง่ายๆที่ดินแปลงนี้เหมือนเป็นไข่แดงเลยอ่ะถ้าเกิดว่าหันหน้าเข้าแปลงนะฝั่งขวาเนี่ยเป็นบ้านจัดสรรหมู่บ้านเสรณีฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นชุมชน ถึงแล้วทุกคนตรงนี้คือหมุดด้านหลังนะ ที่ผมบอกว่าหนึ่งร้อยสิบสองเมตรอ่ะมันถึงตรงนี้นี่คือหนึ่งร้อยสิบสองเมตรแนวลึกผมพาทุกคนเดินดูหมดแล้วทั้งหน้ากว้างทั้งแนวลึกนะหน้ากว้างก็คือทั้งสองแปลงนะก็คือรวมกันแล้วก็คือแปดสิบหกเมตร แนวลึกหนึ่งร้อยสิบสองเมตรแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้จะแบ่งซื้อสองไร่สามงาน เจ็ดสิบสี่จุดห้า ตารางวาหน้ากว้าง สี่สิบสาม เมตรลึกหนึ่งร้อยสิบสองอันนี้ก็คือซื้อแค่แปลงเดียวแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าซื้อสองแปลงเลยก็คือห้าไร่สามงานสี่สิบเก้าตารางวา ผมพาทุกคนเดินดูแนวลึกด้านหลังเรานะครับว่าหมุดอยู่ตรงไหนเนาะเราต้องบอกนะครับว่าที่ดินที่อยู่ในช่องของ Kingdom Supatkorn นะครับผมให้ความสบายใจกับลูกค้าทุกคนเลยนะครับว่าที่ดินที่ซื้อจากช่องผมมาก็คือผมไม่ได้บวกเพิ่มแม้แต่แปลงเดียวนะเป็นราคาที่เจ้าของเขาขายเลยไม่ได้บวกเพิ่มนะครับอันนี้ให้ความสบายใจกับลูกค้าก่อนนะครับไม่ใช่ว่าดูช่องของผมแล้วเนี่ยจะซื้อที่ในราคาที่ผมบวกเพิ่มไม่ใช่นะให้ความสบายใจตรงจุดนี้ก่อนแล้วก็สำหรับท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบว่านะครับมีที่เนาะอยากจะขายไม่รู้ว่าจะขายในช่องทางไหนบ้างอะไรเงี้ยครับสามารถฝากเราได้นอกจากจะซื้อจากผมแล้วเนี่ยก็สามารถฝากผมขายได้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังก่อนดีกว่านะทุกคนนะว่าเนื้อที่ของที่ดินแปลงเนี้ยเนื้อที่เท่าไหร่มันใกล้จากตรงไหนบ้างเนื้อที่ทั้งหมดนะก็คือสองแปลงเนี่ยห้าไร่สามงานสี่สิบเก้าตารางวาหน้ากว้างนะก็คือแปดสิบหกเมตรแนวลึกหนึ่งร้อยสิบสองถ้าเกิดว่าท่านไหนที่กำลังดูคลิปนี้ดูนะครับก็คืออาจจะบอกว่าเออขอแบ่งซื้อได้ไหมจริงๆทางเราก็ยินดีนะยินดีที่จะแบ่งขายนะถ้าแบ่งเนี่ยก็คือแปลงเนี่ยมันจะอยู่ที่สองไร่สามงาน เจ็ดสิบสี่จุดห้า ตารางวาหน้ากว้างก็คือสี่สิบสามเมตรลึกหนึ่งร้อยสิบสองเมตรอันนี้ก็คือแบ่งซื้อแล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะอยู่ใกล้ถนนกาญจนานะครับ สี่จุดสอง กิโลเมตรโรงเรียนสากลศึกษา หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรแม็กแวลูสองกิโลเมตรทุกคน เค เอฟ ซี ที่เพิ่งสร้างใหม่อ่ะก่อนถึงวัดลาดประดุกอ่ะเนาะก็มาถึงตรงเนี้ยก็ประมาณสักสองกิโลเมตรทุกคนคาเฟ่เมซอนประมาณสองกิโลเมตรโลตัสโกเพสประมาณสัก สองจุดเก้า กิโลเมตรแจ๊สกรีนอ่ะ ก็มาถึงตรงเนี้ยก็ประมาณสักสามกิโลเมตรอ่ะเนี่ยมันเหมาะมากกับการที่จะสร้างบ้านจัดสรรนะทุกคนเพราะว่าสถานที่ใกล้เคียงตรงเนี้ยมันเห็นไหมมันคือแหล่งเศรษฐกิจเลยนะสถานที่ใกล้เคียงก็ดีแล้วแหละมีเพื่อนบ้านรูปแปลงก็สวยทำเลก็ดีราคาเท่าไหร่ล่ะถ้าเกิดราคาที่ขายของที่ดินแปลงเนี้ยก็คือขายอยู่ที่ไร่ละห้าล้านห้าแสนบาททุกคนคิดเป็นตารางวาละก็คือตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางวาอยากรู้ว่า location ของที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงไหนนะครับสามารถกดดูรายละเอียดตรงใต้คลิปตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดว่าดูแล้วนะครับแล้วก็สนใจติดต่อเราเข้ามาตามช่องทางนี้เลยครับทุกคนที่ขึ้นให้ตามนี้เลยนะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ